มักสุกก็จุเอา จุสุกไผมักดิบก็
มีตับ
พอโอเคบ่ครับ เรา
บ่
เดี๋ยวไป
มาเด้อพี่น้องจุเนี่ย
อันอยากลาบก็ลาบได้เด้
เนี่ยมือซอย
อยู่นี่
ผู้เก่าแล้วนี่
ครับมาพี่น้องเอ้ยมาเรียกจวดครับจวด
จานผู้เก่า 2 โลพี่น้อง2 โล
อันนี้เสียบโดนไปนี่
ซอย เออมันบ่ได้เปิดอหย่างวะขึ้นหน้านอน
เสียบ
พี่น้อง
บ่ได้เปิด
เสียบเสียบแต่
2 โล
อีหยัง
ไม่ได้เปิด
บ่ได้หมุนครับ
เปิดบ่นั่น
ไม่ได้หมุนไฟหรอวะ
ดีดิที่
เจ้า
ไฟบ่
เขา
เปิดโดนละไป
แบ่งไหมจาน
เสียบสักพักแล้วแต่ไม่ได้หมุนอย่างเลย
มา
ไปเบิ่ง นวล
มาพี่วุ้น
มาพี่ครับมา
กิน กาหันบ่ฮะ
ผมบอกไปว่าวะ
มาหันยกมาทางนี้นะเสียง
จาน
หันตับสักหน่อยมา
2 โลพี่น้อง นี่ จุพร้อม
เนี่ยเขาโรงพยาบาลแล้วยอดตัวนี้แล้วเจอหน่อยมิ่น โอ้มัน
นั่น
เดี๋ยวมันบ่เศร้าแล้ว
น้ำใส่บักขามเปียก
ชีสนี่ยังอ่ะ
สิลวกกินเด้แม่สิลวกกิน
จุจุจุสุก มักสุกก็จุเอา จุสุกไผมักดิบก็
มีตับ นะมาเลยอะไรตับ
ว่ามึงมิ่น
เอาฟาดเลยของลี่
เอาครับ ปากไม่ได้ บอกโอเค
ฟาดเลย
มันอย่างบ่แล้ว
เอาฟาดหน่อยกิด
เนี่ย หมูอ่ะ หมูก็ ทำเลย ตัวนี้ ทำเนี่ย หน่อมันมีเรื่องอีกไหมอ่ะ เคยกินไหม ไปอ่ะ เนี่ยอยู่ถูกไหม ตับหน่อยมีตับ
จาน
ตับ
จานจานตับจาน อาจารย์
มา ลองตับ
ของแท้อาจารย์
ตับ
ตับ ไม่ค่อยขมหรออาจารย์
บ่
นั่นน่ะดีใส่ไป
ถุงมันบ่หยับเข้ามา
มีรสชาติ
นั่นไหมดีไหม เห็นบ่นั่น ดี
นี่ครับ
นั่นแหละเออ หมักนาวใส่ไปอีก
ก็มีรสชาติหรอกมาบ่พี่
มึงมาขายหนังกิด
จาง
จางน้ำปลามาใส่
ซิมเบิ่งตัวของ
จางไม่มี
แม่เฮ็ดมา
เออไปเอาน้ำปลามาเลย
นั่นไหม อันนั้นแม่เฮ็ดมาสวยหน่อย
ดีใส่อีกหน่อยนึง
บ่
ใหญ่มากหรอวะเนี่ยใหญ่มากไป
แต่ว่า ตัวนั้นมาขามเปียกว่าท่านเห็นแล้วเห็นแต่ตัวนั้น
ไป พี่
ยกก้อนนั้นกันนะจาน ยกก้อนนี้มั้งจาน
ไป
เนี่ยเออ
อ้าว มาเด้อโอ้ยกคอนมาขึ้นเลยไหม
เบิ้งเบิ้งพี่น้องนี่ไอ เบิ้ง
เว้ย
อันนี้
เดี๋ยวเสียบเดี๋ยวเสียบ
สองแม่น2 โล
เดี๋ยวเสียบพี่น้อง
เงาแสบป่ะท่าน2 โลเต็มเต็ม
กำลัง แม่บอกกำลังสิฮ้อนกำลัง หน่อยผมก็สิมาเลย หอมสิ
เอานี่ตัวมาใส่
จริงเหรอ
ขาดยังอยู่วะ ขาดจาง
เดี๋ยวซิมใส่กันบางทีละตัวนั้นถามเปียก
ขาดจางเมื่อไม่ต้องแสบเลย น้ำจิ้ม ขาดจางก็กินเดียว
เนี่ย สวยเจ้า ใส่อันนี้เอาบักนาวบีบลงอีกให้มันผสม
ดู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  ดู
เออคืออะไรวะ
ที่แดกจางนี่เลย
หั่นผักลงอีก
นี่ละนี่ ต้องแซ่บ
คืออะไร
อีก
เดี๋ยว
รสชาติได้ ตอน เหนียวนั่งเลย ห่อนไปเลย
เอาไม่จากเขา
สาดได้ตับบ่เปล่าจริงเนาะจานเอ้ย
ที่ว่ามีตับเป็นจ้า
เดี๋ยวได้กินหรอก
เอาเบิดก่อนเนี่ย
เมื่อก่อนแล้วครับ คิดมาลองล่ะ
บ่บ่บ่
บ่บ่
ผักอีหยังนี่บ่ ผักหอมเปรย์มากิน
นี่คือหมากบ่จ้ากูหมากเลย
สิมาคือกันติ
เอา
คือกันนะบอก
มีตัวหางช่วงโรงพยาบาล
อันนี้ก็ได้
ดีเลย
มันกินหลายเกินอัตรา
บ่แม่นเกี่ยวดอกกับตับหรอก
มันกินหลายแห้งโพด
ยอมรับยอม
คือหรอกจ้าเป็นคือหรอก
มันกินผู้เดียวเป็นโลก
มีเยอะ
ตัก
ไหน
เรียวขี้เพียลง
กูเอาลงไอ้เลียดกับนั่น
เอาลงได้
เออเลียดลงเบิดเลยจานเอาไปให้แก
อุ้ยยายใส่หลายปานนั้นสิกินว่า
แป๊บเดียวอาทิตย์เดียวแล้วเนาะ เดี๋ยวแป๊บเดียวเลย ไปแล้ว ปีใหม่เนาะ จองได้เลยเรา สองตัว โอ้ เขากินเนื้อกินย่ำยุ่ง เป็นน้ำที่ของเรานะ
เพีย
เออ
เอาน้ำมันมันน่ะลง
สีสันไม่แซ่บ
ตูม
เนี่ย
เออมาถึงลง
เขาจะเสียหรอกเลย
เอาไปใส่อีกจาน มันตัวนี้มันแสบแล้ว
ครับแล้ว
มันแสบ
เดี๋ยวใส่
แบ่งไปอีกน้ำจิ้ม ตัวนี้มันแสบ เริ่มแสบแล้ว ก็ทำให้ขาดเลย
เอา
ไอ้นั่น
หั่นบักนาว
เอาว่าอะไรนะ
จอดได้ป่ะ
ในจาน โอเคปะ
โอเคโอเค ได้ที่ละได้ที่ละ
ได้ตับเรานี่บ่ออกจากตับเนาะ
ฮะ
ฉลองเนี่ยพี่น้องมื้อนี้
เนาะ ไปเอาส่วนมาจิ้มน้ำอันนี้
ฉลองเนี่ย
ทับที่
เอาเห็ดแบบสดน้ำแบบ
สดได้เลยล่ะ บีบบักนาวลง
มีตัว
มันสุกแน่หน่อย
มี เฮ็ดแล้วแต่เฮ็ดใส่ตัวแล้วฝั่งนี้กันนะ
เอาเนื้อถีบลงแหม
ครับ
เขาใส่หัวแล้ว
เอาอย่าง
ไปเอาทับที่มาไปจิ้มน้ำเอาชูรสมาทำไม ตัวที่ว่ามันเป็นหยำบ่ได้จังซี่ <laughs> มันติดอันนี้มันหยำบ่ถึงขาถีบลงเลย
พี่ใหญ่ไปใส่ปะ
ที่ว่าได้ไปเซเว่นอยู่
มันก็ไปตา หัวบังหน้ามาอีกน้ำเด้อ
กลับมาไอ้
ครับ สองลูกไงคนใดคนใด
ไปกินมาเบิด
เอาส่วนมาลูก
ไปแท้
ใส่ชูรสอ่ะ
อ๋อบ่ได้มาแล้วมาเอาซับพี่แม่น
ทับพี่กับว่าล้าง
นั่นแหละ โอเคเลยพี่น้อง คลิปหน้า ว่ากันไหม
มึงอย่าหลอกว่าไง
คลิปนี้ก็สวัสดีครับ